ว่าอยากให้ปู่อันพี่น้องว่าโอ้ยอยากฟังเสียงปู่จักเทื่อแนว่าซั่น
ปู่เพิ่นมาใหม่เพิ่นว่าขอฟังเสียงหน่อยว่าซั่นปู่
โอ้ยจักว่าสิว่าจังได๋โยมเอ้ยเชื่อโลดเด้อ685 95นะโยม
กับท่าน
เออ
ว่าคันฝันปานนี้เราจะกล้าตัวกันบ่เหรอ ผู้ตัวก็ได้
พี่น้องได้ยินบ่ว่านึง
สามตัวสามงวดติดงวดที่แล้ว852คันแม่นพ่อ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้มาสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ปู่ธุดงค์กลางน้ำครับ ปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยพศก็เป็นครั้งแรกที่มาเห็นอยู่กลางน้ำอีหลีครับนี่ปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับ เป็นครั้งแรกที่มาถ่ายทำพี่น้อง FC เป็นครั้งแรก มานี่
เย็นดีแทนหลวงพี่
เห็นนั่นตัวแดงจึงครึงเลยครับ เห็นตัวแดงจึงครึงอยู่พุ่นโอ้ยพี่น้องปู่ธุดงค์กลางน้ำครับ โอ้ยแค่นี้แล้วจังไหนปู่สิลงไปได้บัดนี่บ่
เอา
โอ้ย
คือได้มองอันเป็นไปเย็นดีเลยจ้า
ปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับ
ใต้ถอย
นิมนต์โฮมนี่แหละครับปู่
เอาห้อมนี่ละจ้า
บาดพี่น้องคือว่าเป็นโชคดีของพี่น้อง FC เป็นโชคดีของทีมงานที่ได้มาเห็นปู่ธุดงค์กลางน้ำมาท่านเบิกทรัพย์เพิ่นได้งวดที่แล้วได้ตัวใดกับปู่ธุดงค์กลางน้ำ
852
852
โอ้ยสองสามงวดแล้วแต่ว่าน้ำหอดวัดนี่
นี่
สัวสิพ่อเพิ่น
คือบ่เอิ้นพ่อสอเนี่ย
สัวสิเห็น
เพิ่นออกตั้งหลายเที่ยวหลาย
คือบ่เอิ้นแม่มาตอนนั้นก็ได้
ปูกลางน้ำหรือว่าปูสามตา เขาว่าอยู่แถวนี้ละเห็นแต่แพร่อยู่กลางน้ำเด้เด้เพิ่นเขียนเลขไว้พุ่นน่ะ95กับ685สามตัวสามงวด
สามตัวสามงวดแล้ว
โอ้ยขันแม่นพ่อเบิกทรัพย์ด้วยกอมือห้องกระพ่อนี่ล่ะห้องกระพ่อเพิ่น
บ่
มื้อนี้มื้อแรก
ห้องก็ตามเจอ ดังแห้งแถวนี้น่ะ เพิ่นสีธุดงค์ไปเรื่อยๆจนมาอยู่นี่ล่ะบ่มีขีบอยู่พี่น้องงวดนี้ปล่อยหางเดียว
บ่มีขีบอยู่ งวดนี้หางเดียว
สามตัวบนสองตัวล่างไปฟังปูเลยค่ะ
เอาขอบคุณ
เพิ่นอยู่ไสก็เบิกทรัพย์เพิ่นอยู่หม่องใดก็ครับ
เพิ่นธุดงค์แม่เพิ่นอยู่พูนนั่นๆ
ถึงเนาะพี่น้อง
ใส่ใส่
บ่มีไผไปหาเพิ่นได้สิ
นี่บ่
กลางน้ำได้บ่
กลางน้ำเลย
ไปได้บ่
วันนี้เพิ่นให้ตัวใดจ้า
95กับ685อันนี้เลขเพิ่นเด้อเลขปูเด้อพี่น้อง
ขอย้ำจักครั้งนะครับ
85แล้วสะดุ้งคือกันได้95 685ปูสามตาหรือว่า
ฟังฟัง
ปูกลางแพเนาะค่ะ
16 สิงหาคม
เพิ่นบอกแม่นจนเพิ่นนอนเทิงหนีบ่ได้เพิ่นลงไปนอนกลางน้ำไผขาม
ธุดงค์กลางน้ำนะครับ
ไปหาก็บ่ได้สงบดีเพิ่นว่า
ครับ
เบิ่งไผสิไปได้เบิกทรัพย์ก็ไปบ่ได้ต้องนิมนต์เพิ่นขึ้นฟังโอ้ยเพิ่นก็ย่านเนาะสามตัวสามงวดติดก็ยังว่าเขาฆ่ากันเบิดที
สามตัวสามงวดติด
เมื่อนั้นมาเก็บเห็ดพ่อ
ไปพี่น้องไปฟัง
สามตัวสามงวดติด
จากปากผู้บัน
สามตัวสามงวดติดมาเก็บเห็ดพ่อเพิ่นซื่อๆดิข้าเจ้าก็เบ้าสู่ฟังปูองค์นั่นละองค์นั่นละเพิ่นว่า
มามาบัด
เอาบัดพี่น้องมา
ไว้ฮอดแช่บ่นะ
เออเพิ่น
น้ำก็เย็นเย็น
เย็นเย็น
เป็นตัวน้อยดีอยู่
เอ้าลงมึงเปียง
โอ้ยลอยน้ำบ่เป็นจ้าเว้าซื่อ
เด็กฝันบ่ค่ะนี่
ฝันแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้ย
ฝันเด็ดเด็ดไม่ไม่อยู่ท่าน
มันแม่นฮ้อนนี่บ่ปู่
เราฝันสู่ฟังเนี่ยจ้า
ฝันจนเห็นสามตัวจนอดซื้อบ่ได้ไปบิณฑบาตได้เงินมื้อเช้าก็เลยปุ่มใส่เลย30คูณ10 บาท
อุ้มใส่แล้วบ่ค่ะ
ลุ่มใช่หรอบ่ปู่
30คูณ10 บาท 95 9บนล่างตัวละ10 บาทแต่รวยแต่รวยบ่มีปัจจัย
งวดที่แล้ว
ทุ่มเหมือนมีบ่ค่ะทุ่มเหมือนมีเลย
ทุ่มเบิดมีเลย
มีเท่าไรทุ่มหมดเลยบ่ครับ
ทุ่มเบิดเลยเบิดมีฝันว่าไปก็ว่าหาบ่อวดไว้หยังนะเพื่อบ่อยากเราคุ้มฝัน
ครับ
อันนี้ก็ฝันมาลงไปเที่ยวทางใต้พุ่นละ
ครับผม
ไปเที่ยวทางใต้พุ่นละฝันไปเรื่อยดอกบาดาล
ครับใต้
บาดาลพุ่นแล้ว
ใต้ที่บาดาล
เออ
เป็นยังไงครับตั้งปุ่น
โอ้คือบ้านเมียงเฮาล่ะแต่ว่าเขามันอุดมสมบูรณ์กว่าบ้านเฮา
บ้าน เมียงเพิ่นสิบ่เหลี่ยมยุบยุบอยู่บ่ค่ะปู่
ประดับประดาด้วยเพชรนิลจินดาทองคำเหลี่ยมยุบพุ่นละพระพุทธรูปก็มีแต่พระพุทธรูปทองคำ
ไปเที่ยวเพิ่น
คืออยู่ที่
ไปอยู่โรงพยาบาลเขาก็มามุ่นลงไปถึงแล้วสองคน
ค่ะ
ไปเที่ยวเรื่อยนะ
ค่ะ
มันไปเรื่อยมันชาติปังกรเป็นพญานาคกับบ่จัก
ปูนี่สายนี่โดยเฉพาะตัวนี้ ปูมาสายนี่โดยเฉพาะตัวนี้
ซีเมนต์ตัว
ครับ เพราะว่าเบิ่งแต่น้ำแขนน้ำหยังปูนี่ที่มีแต่แนวเดียวเนาะ
เออ
แสดงว่าปูสายนี่
ฝันได้มื้อคืนนี่ติค่ะ
มันเลยเมื่อคืนนี่จนอดซื้อบ่ได้นะเอาก็ตัวก็ตัวเด้อซั่นดอกแม่นก็แม่นคันแม่นก็ขอให้ปัดว่าหุงเฮียงเลี้ยงเหลี่ยมได้ให้ได้สั่งมาสอกคันบ่แม่นยามมาตัวอีกจังเสียว่าซั่นดอก
แต่ว่ากั้นบ่อยู่เลยบ่ปู
อยู่
อดบ่ได้เลย
บางทีโยมบ้านทางบ้านก็ซื้อน้ำเฮาไปก็ว่าเลขดังมาแต่ทางอื่น
มันท่วมกันป่ะครับ
ทางเทียบอกไปก็คักกันโอ้ยพุ่นเลขมาแต่พุ่นเลขมาแต่พี่
บ่เป็นหยังปูงวดนี้นี่
มันก็เลยบ่อยากบอกไผซะเด้
ค่ะ
บอกไปก็เสียความรู้สึกอะนะ
มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญของพี่น้อง FC ตัวนี้เนาะครับได้มาพ้อปูได้มาทายปูธุดงค์กลางน้ำกลางแพ
งวดที่แล้วก็แตกสามโตเนาะปูเนาะ
เออ
ตัวไหนก็ค่ะงวดที่แล้ว
เอา852บ่
อุ้ย
ตรงๆบ่ตรงๆเลย
ปูคือว่าถือ
มีบ่ได้เสียบ่มีเงินเด้จักบาท
พระบ่มีเงินเนาะปูเนาะอ๋อเราก็ได้แม่น
เออเผาถ่านขายไว้เนาะพ่อ
แม่น
ดำหน้าโยมก็บ่จ้างจักเที่ย
แม่น
ครับ
ยายแม่ก็บ่มีให้รับจ้างพาก็ได้ไปตัดอ้อยเขาก็บ่มุ่นไปตัดอ้อยให้เที่ยงสิเอามาแต่
นอกจากปูสิปลูกอ้อยเองเนาะปูเนาะ
นอกจากสิมีจิตนิมนต์แหน่เขาใส่บาตรให้ก็โยงสิ
ครับ
โยมพอว่าสิมาแต่ไสล่ะจิตนิมนต์น่ะ
ครับก็ถ้าอยู่ปูอยู่กลางน้ำนี่ปลาก็สิหลายอยู่เนาะปูเนาะ
แม่น อันนี้สานกระด้งกระต่าขายว่าซั่นก็โอ้ยพระยังได้สานกระด้งกระต่าขายไปมันยากอีกเด้เนาะ
ครับแม่น
แต่เฮ็ดของไว้ก็ของไว้แต่ใส่เงินแบงค์พันเด้น่ะ
บุ้ย
อุ้ยที่ปู่
ครับงวดนี้ไว้เจ้าเต็มมันแล้วก็พอแบงค์พัน
เต็มของไงที่ปู่
แบงค์20แบงค์100แบงค์500ไปใส่แบงค์พันอย่างเดียวนะ
ใส่แบ่งพันอย่างเดียว
พอได้
ทราบว่าเอา
บ่พอได้สลาเนี่ยนะช่วยปู่นี่
โอ้ปู่อยากสร้างศาลา
แม่นเฮ็ดดิ
ค่ะ
ฝันแม่นบ่ค่ะปู่
โอ้ยหางเทียกับแม่นหางเทียกับบ่แม่นโยมอยู่ลงแล้วนอนหลายกับฝันหลายนอนหน่อยกับฝันหน่อย
แต่ว่างวดนี้นี่ปู่มั่นใจมันบ่ปู่งวดนี้
โอ้ยคันฝันปานนี้เราสิกล้าตัวกันบ่หือ
อืม
ผู้ตัวก็ได้
อ๋อฟัง
เปิดแท่งอะเนาะปูเนาะงวดนี้เนาะ
มันคงจะเป็นเปิดแท่งเฮียง2 3 4คักมันคือ6 4เอาก็มีเด้อคงจะเป็น
ครับ
งวด16 สิงหานี่ตัวใดกว่าปู16 สิงหานี่ครับ
อันนี้บอกรู้บ่ได้โยม
ฮะ
บ่อยากบอกรู้ไทยเอารถนะ
บ่ดูบ่ได้บ่
เออแต่ก็โยมเว้าเองรถนะ
ว่าอยากให้ปู่อันพี่น้องว่าโอ้ยอยากฟังเสียงปู่อยากเทียนะว่าซั่น
ปูเพิ่นมาใหม่เพิ่นว่าขอฟังเสียงหน่อยว่าซั่นปู
โอ้ยจักว่าสิว่าจังได๋โยมเอ้ยเชื่อเอาโลดเด้อ685 95น่ะโยม
ก็บ่ทัน
เออเท่านั้นล่ะ
เอ้าบ่ทันได้ทันอยู่
ตัวใดก็ครับปู่
เด้เขียนไว้
อืม
โอ้ยเปลี่ยนเสียงแล้วว่าเสียงบ่ได้เสียงนี่ว่างั้น
เ
ตั้งกล้องบ่ทันได้
บ่ทันเลย
ได้เถอะเนาะอยากเห็นบารมีแหม่แล่นมากกับบ่ท่าน
แม่ม่วนอีกแน่นะ
นี่เขียนแว่นไทยเอา
อืม
ปูเพิ่นมารุ่นแม่นหยังเนาะว่าซั่นเสียงมันหันว่าซั่นว่า
นั่นล่ะแล่นมา
685
685เด้อพี่น้อง
ท่านนะครับ
685 95นะครับ
85กับ95
กับ95นะครับเมื่อกี้เป็นหยัง
ไม่หยังค่ะปู่เมื่อกี้
พี่น้องได้ยินบ่ว่าหนึ่งพี่น้อง
พี่น้อง FC ตามนี่แหละครับ เลขฝันของปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับ 95685 นะครับ อย่าลืมตัดเล่นนะครับ 95685 นะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาผิดถูกก็อย่าว่ากันปู่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นฝันจังไดเพิ่นก็ให้ตามนั้นนะครับ เอาถ่ายคลิปก็ให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆกันครับสำหรับวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีหมานนำกันเด้อครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ